จำไม่ได้แล้วไหมอ่ะอันนี้
ว่า ครับก็ฝากช่องพี่น้อยครับพี่น้อยเจ
อ่า
โอ ทู นะครับ
อ่า
ก็เป็นนายไส้นะครับตั้งแต่สมัยผมโอ้ยตั้งแต่สิบสาม สิบสาม สิบสี่
เออ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาอยู่ที่รามคำแหงร้อยเจ็ดนะครับ ครับทีมงาน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
แบม
นี่ครับตอนนี้ครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
อื่นงานอยู่ใส เพื่อนนี่อยู่นั่นเนาะ เสดามื่นอยู่
รามคำแหงนะครับรามคำแหงร้อยเจ็ดนะครับ
อยู่กบินเนาะ อยู่กบินอยู่กบิน
ผ่านไปผ่านมามาเป็นกำลังใจนะครับ
ขึ้นไปอีสานแล้วครับ นี่แสงสีเริ่มมาแล้ว
วันนี้นะครับ
อยู่กบินบุรีมหาโพธิ์อะไรนะมหาโพธิ์
ครับมหาโพธิ์มหาโพธิ์ ใกล้ๆนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ครับโซนตัวนั้น
สีมหา อ๋อใกล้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 สามศูนย์สี่
อ่าครับโซนสามศูนย์สี่แถวนั้น พี่น้องที่อยู่ แล้วก็บินนะครับนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่นะครับโคกโพศรีมหาโพธิ์ แต่ ไล่ไปตั้งแต่พนมสารคามนะครับเขาหินซ้อนนะครับสนามชัยเขตนะ
ติดตามแล้วครับคุณมนชัยขอบคุณมากครับผม
นะเป็นพื้นที่ทำมาหากินผมเก่าครับก่อนนั้นนะครับก่อนจะเขาโง่คงเขามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยฮะ
ขอบคุณมากครับ
นะครับแต่ก่อนเหตุงานอยู่ แถว เขาหินซ้อนนะครับเขาหินซ้อนอ่าอยู่เขาหินซ้อนมาหลายปีนะฮะเขาหินซ้อนมาหลายปี นะเสียดายเป็นคนหลายพื้นที่ครับนะฮะก็ได้พ่อหูนะฮะพ่อได้เงินพ่อได้แย้งพี่น้องได้นะครับโซนนั้นนะ เมื่อไงเนี่ยครับอ๋อมืออยู่นครนายกจะไปอยู่อ๋อครับได้ครับได้ครับผมได้ได้ครับ อ่าเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบเนาะ
คุณขวัญลาดเหรอครับอ่านยังไงครับ
อ่าจะได้แจ้งให้ทราบนะครับเนาะ
ลิงน้อยสามตัวขอบคุณมากครับผม
อ่า อ่าหรือหรือทักมาทักมาอ่าเขียนคอมเมนต์มาไว้เดี๋ยวผมจะตอบให้เด้อ
ไอโฟนมาแล้วครับสี่ทุ่ม ได้เล่นบ่เนาะได้ครับนี่แหละเสร็จแล้วครับเนี่ย
อ่าเขียนคอมเมนต์มาไว้ในในคลิปในคลิปผมก็ได้ครับว่ามืออื่นอยู่ใสนะครับเขาว่ามืออื่นนะครับเมืองบอกกำหนดน้ำเด้อครับว่ามืออื่นวันที่สิบห้า
ไฟก็เริ่ม
เออ <laughs> อ๋อ
ทายกันเองนะวันนี้ทายกันเอง
อ่าแม่นครับอ่ามืออื่นอยู่สามศูนย์สี่อ๋อ อ๋องวันนี้ตีเอาเอาเหลือแต่ตอนนี้โชคผู้ได้หมานนะครับ โอ้ย อ่ามีส่วนของ
นี่ตอนนี้ เจ โอ โอ วัน เจ โอ ทู นะครับ ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ตั้งห้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตั้งห้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สาครฝนจะตกนะครับ ฝนตกสู่สาคร อ่ะว่าเวทีสาวน้อยครับมีการพัฒนาไปแต่ละยุคนะครับในในห้าหกปีย้อนหลังไปเนี้ยครับว่าประมาณไหนอย่างไรนะครับได้มีคอนเซปต์ด้านไหนมั่งนะครับทาง เจ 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 โอ ทู Official นะครับได้ทำสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องของเวที
ไอโฟน
ไว้นะครับ
บางคนเขาบอก
อ่ะเขาไปติดตามนะครับพี่น้องเด้อเขาไปติดตาม
ไม่เป็นหมอลำยังไงอ่าใช่ใช่
ดังนั้นปีนี้ครับถือว่าเป็นการ
นี่คือ
ปรับลุคไปอีกสิบปีข้างหน้า
หมอลำเพลินนะครับ
นะครับ
เป็นหมอลำเพลิน
อีกสิบปีข้างหน้านะครับแต่ปีหน้านะครับบอสบอกว่าปีหน้าก็มีการปรับเปลี่ยนนะ
เป็นหมอลำเพลินที่ครองใจอันดับหนึ่ง
ปรับเปลี่ยนแต่จะปรับไป ได้มากน้อยขนาดไหนครับก็ต้องรอดู
ติดโหวตอันดับหนึ่งนะครับ
นะก็ต้องรอดูนะครับพี่น้อง นะรอดูนะว่าปรับเปลี่ยนไปไหนนะครับ
ของ วงหมอลำประเทศไทยนะครับ
ซึ่ง
ติดอันดับหนึ่งนะครับ
ซึ่งผมได้ไปติดตามตั้งแต่ช่วงก่อนวันวันเปิดวงนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับอ่าเปิดวงประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับที่ทีมงาน
ของสาวน้อย ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
จี โอ ยู ทู ครับได้ไปปักหลักนะติดตามความคืบหน้าการซ้อมการทำเวทีนู่นนี่นั่นต่างๆครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะโดยเฉพาะรอบสื่อสื่อนะครับรอบสื่อนะรอบสื่อนะก่อนที่วันจะเปิดวงครับมีรอบรอบของสื่อมวลชนนะครับประมาณสัก
ถ้าอยากใครจะดูหมอลำก็ดึกๆครับ ลำเรื่องนะครับ ถ้าใครอยาก ในหัวค่ำก็จะเป็น
สามสิบเกือบสี่สิบช่องนะครับวันนั้นนะก็ถือว่าว้าวมากเลยทีเดียวนะครับขณะเราติดตามอยู่นะเกือบหนึ่งสัปดาห์ครับก่อนนะไปอยู่อยู่ที่โดมเนี่ย
ลำเพลินเนาะ ถ้าเป็นลำเรื่องก็ดึกๆนะครับ
ก็ถือว่าว้าวมากนะครับยิ่งออกมาอยู่ในกับ
จบจาก นั่นก็เป็นลำเรื่อง
กับบรรยากาศด้านนอก
แต่กรุงเทพเขาก็ไม่ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่
นะที่มีการปรับเปลี่ยนไปทุกสถานการณ์นะครับการปรับเปลี่ยนทุกสถานการณ์นะครับแล้วก็มีลุคใหม่โดยเฉพาะนะครับเป็นภาพ ภาพโมจิอ่ะโมจิที่
แต่ภาคอีสานเราเนี่ยถ้าลำเรื่องก็ก็ยังต้องยาว
อ่าดุกดิกก็คือหมูเด้ง อ๋อฮะอ่ะน้องออแบมนะครับสวัสดีครับนางเอกน้องแบมครับอ่าครับก็มีสู่สายใยครับก็มีส่วนของอ่า
สวัสดีครับ ในสวัสดีครับสวัสดีครับ
ป๋า นะครับอ่าสู่สายใยนะครับ
น้องออมแอมนะครับ น้องออมแอมมาแล
นางเอก้เรานะฮะสองนางเอกครับ
ว
นี้ระบบไฟนะครับ ด้านบนนะฮะน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับด้านหน้าตอนนี้เดินเดินสายอยู่นะ <coughs> ด้านหน้าเดินสายอยู่ นะตอนนี้มีการปรับอ่าส่วนของ นะอาจารย์นะครับ อาจารย์ปออาจารย์
จำไม่ได้แล้วไหมอ่ะอันนี้
ว่า ครับก็ฝากช่องพี่น้อยครับพี่น้อยเจ
อ่า
โอ ทู นะครับ
อ่า
ก็เป็นนายไส้นะครับตั้งแต่สมัยผมโอ้ยตั้งแต่สิบสาม สิบสาม สิบสี่นะ
เออ
แต่สิบสาม สิบสี่ยันนี่ก็สามสิบแล้วไอ้ก็สิพอสี่สิบแล้ว
ยังยังโอ้โหสามแปดสามแปดแล้ว โอ้ย
ครับ ครับก็ คุ้นเคยกันตั้งแต่สมัยโรงเรียนอำนาจ
ผมจำหนาไม่ได้ได้ไหม
แม่นบ่ครับ
ว่าพี่เพราะว่าพี่จบจบมาพี่ไปนี่เลย สอบติดนักเรียนในสิบเลยไง
อืมครับ
อืม
ไอ้ไอ้ก็ยังคือเก่าผมแนมเบิ่งอยู่
อ่า
แต่ว่าก็ยังบ่กล้า ทักเลยนะครับก็ นะครับก็ดีใจ
โอ้เดี๋ยวพอกันนะเออ
โลกมันกลมโลกมัน
โลกก็มีเลย
ครับ
ที่แรกว่าสิบ่มาเด้อมื้อนี้ว่าโอ้
ครับ
มือมือขึ้นครับเมื่อยไงมือขึ้น
ครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ
เออ อันนี้สิเป็นไอ้คนที่เป็นตกล่องมาเนี่ย
มันต้องมีสักคนแหละครับมือ
<laughs> เนาะมืดๆเนาะ
เจ๊เข้าไปเดี๋ยวไทยบรรยากาศเดี๋ยวผมขออนุญาตไปข้างหลังครับ
อ่าโอเคครับโอเคครับน้องมอดนะน้องมอด โอ้ยทีมงานเดียวกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
แต่สามหกหนึ่งสี่ครับศรีสะเกษ
สามหกหนึ่งสี่ศรีสะเกษมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับอาอีหลามาแล้วครับ อาอีหลามาแล้ว
จะลงตรงนู้นก่อน
ไป น่าจะมาจอดข้างใน อ่าครับอีหลามาแล้วครับพี่น้อง
หรือเราจะลงตรงไหนดูทีนี่น่าจะลงตรงนี้ น่าจะมีจุดจอดตรงนี้แหละเราพักแล้วไม่อยู่ คือลงแล้ว
ตอน ตอนนี้นะครับ บรรยากาศข้างนอกนะครับ ผู้คนมาซื้อตั๋วกันเรียบร้อยนะครับ อันนี้อยู่ที่รามคำแหงนะครับ รามคำแหง ร้อยเจ็ดนะครับ รามคำแหงร้อยเจ็ดนะครับ คนมาต่อ แถวนะครับ ต่อคิวนะครับ ต่อคิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาซื้อบัตรนะครับ ครับ
ร้อยเก้าสิบ ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศซื้อบัตรนะครับ